ครับอยู่กับผมนะฮะและนี่คือเกม FIFA 15 นะครับ ตอนนี้อยู่กับผมแล้วก็ทีม My Team กับทีม Houston Dynamo นะครับผมเป็น นาทีที่0นะครับ โอเคครับ มาเล่นกันฮะ จังหวะนี้เบนเทเก้ครับคางอาว่าครับผม ดูเหมือนมันจะไม่เข้ากันนะฮะ มันไม่เข้าปะทะนะครับ ก็เข้าทางเราฮะ บอกตรงครับผมกระจอกมากครับ โอ้โหเซฟครับสุดยอดจังหวะนี้ เหนียวอย่างกับกาวฮะโอ้สุดยอดจริงๆส่งมาครับ เบนเทเก้นะฮะเบนเทเก้ครับได้โอกาสครับซัดเปี้ยงครับติดเซฟครับ โคเซ่ครับจังหวะนี้2ดีไหมฮะ2เลยฮะติดบล็อกนะฮะ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเข้าตรงนี้ เตะออกไปก่อนนะครับผม โอเคฮะ โอ้โหจังหวะนี้ครับ เสียดายมากฮะ นี่ถ้าตรงกรอบลูกนี้เข้าแน่ๆฮะ ไม่เป็นไรครับ เรียบร้อยครับ สวยงามครับจังหวะนี้ พาเข้าประตูนะฮะ มาดูรีเพลย์กันอีกรอบนะครับผม แบบ slow motion นะฮะ วิ่งเข้าประตูไปเฉยเลยฮะ ในประตูคว้าลมเนี่ยโอ้โหสุดยอดจริงๆอ่ะ เนี่ยสุดยอดมากครับผม เรียบร้อยครับ สวยงามครับลูกแรก คราวนี้เราก็สวมบทรับเกมรับบ้างแล้วนะ ปรับโหมดไปที่ Defense นะฮะ สบายแบบนี้ คางอาว่าครับ หลุดเดียวฮะ โอ้โห กองหลังเขา สุดยอดจริงๆฮะ หนาแน่น โอ้โหครับ ลอง ยิงดูปะ สบาย โอเคครับ หมดครึ่งแรกครับ ยังนำอยู่ครับ จังหวะนี้ครับ โอ้โห ตีเสมอฮะ สุดยอด ผู้รักษาประตูเราไม่ขยับฮะ ไม่เซฟครับ ไปไม่ทันนะครับผม บอลเร็วจริงฮะ ยอมรับครับลูกนี้ ดูฮะ ชไมเคิลหมดสิทธิ์ฮะ โอเคครับ ไม่เป็นไรครับ เอาใหม่ฮะ สองไกลครับ โอ้โห มีการส่งติดด้วยครับ เดลอซี่ฮะ ประกบ โอเคฮะ จังหวะนี้สวยงาม ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะฮะ ซัดตุ้ม โอ้โห ผู้รักษาประตูครับ จังหวะนี้สุดยอดนะ ยอมรับ ยอมรับ นี่ฮะ ตัวนี้ผมภูมิใจนำเสนอฮะ สมอลลิงฮะ 88 ฮะ ดูมันวิ่งนะฮะ โคตรโหดครับ วิ่งเร็วมากครับ อ้าวครับ โอ้ มีโชว์หมานะฮะ นั่นฮะ เจอแดงเลยครับ วิลเลียม โอ้โห ติดกำแพงครับ สมอลลิงตัดบอลจังหวะนี้ครับ ไม่มีอะไรให้ลุ้นเลยนะครับผม โอ้โห ลูกนี้ครับ นิดเดียวจริงๆฮะ สมอลลิงฮะ ทำว่าวไปเมื่อกี้นะครับ เอาใหม่ครับ ดูมันวิ่งฮะ โคตรโหดครับ ไวมากครับ เรียกว่าประกบกันไม่ติดเลยจริงๆ ไม่ โอ้โห ผู้รักษาประตูครับ ทำไมมันเซฟอย่างนี้วะ โอ้โห สุดยอดจริงๆฮะ นึกว่าเข้าแล้วนะเมื่อกี้ โอเคครับ หมดเวลาการแข่งขันนะครับ ถ้าวันนี้ก็เสมอกันไป 1-1 นะครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้นะฮะ สวัสดีครับ